วันนี้ Health Connect จะเปิดด้วยข้อมูลที่ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันหาทางออกด้วยกันนะคะ มีข้อมูลด้านสุขภาพของคนไทยค่ะ ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ข้อมูลแรกอันนี้เป็นข่าวดีนะคะ ว่าแนวโน้มคนไทยมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น ในส่วนหลังเนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลที่ดิฉันมองว่าเป็นสัญญาณเตือนแล้วกันนะคะ ว่ามีอายุยืนยาวมากขึ้น แต่แนวโน้มเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็สูงมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาฟังทางออกทางแก้ในเรื่องนี้กันค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้สนับสนุนแผนงานพัฒนาดัชนีภาระโรคหรือ BOD ทำการศึกษาทุกๆ 5 ปี โดยจากการรวบรวมข้อมูลภาระโรคและภาระโรคจากปัจจัยเสี่ยงของประชากรไทยรอบปี พ.ศ. 2562 พบว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา คนไทยมีแนวโน้มอายุยืนยาวขึ้น เพศชายจาก 70.5 ปี เป็น 71.7 ปี เพศหญิงจาก 77.3 ปี เป็น 79.4 ปี ด้วยระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้น แต่กลับต้องอยู่อย่างทุพพลภาพ เจ็บป่วยพิการ และขาดสุขภาวะยาวนานขึ้น สถิติเพศหญิงมีระยะเวลามากกว่าเพศชาย เปรียบเทียบระหว่าง 8.3 และ 5.5 ปีก่อนจะเสียชีวิตจากสาเหตุ 5 อันดับแรก คืออุบัติเหตุทางถนน โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจขาดเลือด มะเร็งตับ และเห็นแนวโน้มของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน 20 อันดับแรก โดยสาเหตุที่บอกไปข้างต้นยังเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ผู้คนต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ขณะที่เมื่อดูความเสี่ยงของการเสียชีวิตด้วยกลุ่มโรค NCD จากสถิติทั่วโลก 10 คน เสียชีวิตเฉลี่ย 7 คน สอดคล้องกับสถิติในไทยประมาณ 3 ใน 4 จะเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้ ส่วนอุบัติเหตุทางถนนทำให้คนเสียชีวิตเฉลี่ยมากกว่า 20,000 คนต่อปี หรือประมาณ 60 คนต่อวัน ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดภาระด้านสุขภาพหลักๆมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต การกิน การสูบ และการดื่ม อันดับหนึ่งยังคงเป็นบุหรี่และยาสูบ ทั้งจากการสูบเองและได้รับควันบุหรี่มือสอง
สิ่งที่ยังเป็น top 5 top 20เนี่ยเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมส่วนใหญ่พฤติกรรม2ตัว พฤติกรรมการดื่มสุราเนี่ยช่วงหลังจากการสำรวจเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับพฤติกรรมการเสพกับสูบบุหรี่ยังเป็นประเด็นใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มของวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับคือรวมทั้ง e-cigarette ด้วยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เสพยาเสพติดถ้าจะไป5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยคงต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการสื่อสู่สาธารณะ การสานพลังของพื้นที่ชุมชนนะดึงภาคประชาชนภาคท้องถิ่นเข้ามาช่วย ทำไงให้คนรุ่นใหม่ กินเหมาะสมเพิ่มขึ้น เสพน้อยลงจัดการเรื่องปัญหาของยาเสพติดให้ดีขึ้นนะครับ
BOD หรือการจัดทำข้อมูลภาระสุขภาพคนไทย ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการชี้วัดนโยบายตั้งแต่ระดับประเทศจนถึงภาคประชาชน เป้าหมายคือคนไทยมีสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวด้วยค่ะ ข้อมูลภาระโรคมีส่วนสำคัญต่องานสร้างเสริมสุขภาพ ทำให้สสส.เล็งเห็นปัญหาชัดขึ้น นำไปสู่การกำหนดทิศทาง เป้าหมาย และเลือกมาตรการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม ถูกต้องตามหลักวิชาการ ครอบคลุมเรื่องยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติด อาหาร กิจกรรมทางกาย ความปลอดภัยทางถนน สุขภาพจิต มลพิษจากสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพอุบัติใหม่ และปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เป็นการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เป้าหมายไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้คนไทยอายุยืนยาวขึ้นอย่างมีสุขภาวะ
หลักๆก็คือจากการกินเหล้าสูบบุหรี่การกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาวะกินหวานมันเค็ม ไม่ออกกำลังกายนะครับรวมไปถึงเรื่องของมลพิษทางอากาศที่เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าเป็นสาเหตุปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ทำให้คนเป็น NCD เยอะในขณะเดียวกันเรื่องของอุบัติเหตุถนนเนี่ย ไปอยู่ในพฤติกรรมของคนซึ่งมักจะเมาแล้วขับบ้างจะเห็นว่าทั้งหมดเป็นงานที่ต้องใช้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วม
เนื่องจากในปัจจุบันมีขอบเขตงานที่กว้างกว่าการรักษาพยาบาลและบริการสาธารณสุขอื่นๆ โดยเน้นไปที่งานสร้างเสริมสุขภาพ แบ่งเป็นหลายระดับ ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับนโยบาย เน้นทำงานร่วมกันต่อเนื่องลงสู่ระดับชุมชน ส่งเสริมบทบาทการป้องกัน ควบคุมปัจจัยเสี่ยงด้วยกฎหมาย มาตรการด้านภาษี และการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ยังผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ถึง 70-80%
การบริโภค การใช้ชีวิตรวมถึงข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ การสร้างปัญญาสร้างพลังความรอบรู้ สร้างความเข้าใจทัศนคตินะครับของการมีสุขภาพดีเนี่ยไปกับพี่น้องประชาชน และสุดท้ายเนี่ยทำไงก็ได้ที่ให้เขาเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนสู่การมีพฤติกรรมของ การมีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เนื่องจากในปัจจุบันมีขอบเขตงานที่กว้างกว่าการรักษาพยาบาลและบริการสาธารณสุขอื่นๆ โดยเน้นไปที่งานสร้างเสริมสุขภาพ แบ่งเป็นหลายระดับ ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับนโยบาย เน้นทำงานร่วมกันต่อเนื่องลงสู่ระดับชุมชน ส่งเสริมบทบาทการป้องกัน ควบคุมปัจจัยเสี่ยงด้วยกฎหมาย มาตรการด้านภาษี และการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ยังผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ถึง 70-80%
การบริโภค การใช้ชีวิตรวมถึงข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ การสร้างปัญญาสร้างพลังความรอบรู้ สร้างความเข้าใจทัศนคตินะครับของการมีสุขภาพดีเนี่ยไปกับพี่น้องประชาชน และสุดท้ายเนี่ยทำไงก็ได้ที่ให้เขาเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนสู่การมีพฤติกรรมของ การมีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เป้าหมายสสส.ในอีก 10 ปีข้างหน้า ยังคงเป็นการทำงานที่สร้างการสะท้อนกลับไปสู่ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการสูญเสีย หรือที่ทำให้เกิดโรค NCD และปัจจัยที่จะช่วยลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งจะช่วยให้คนไทยอายุยืนยาวขึ้นอย่างมีสุขภาวะ
ถ้าไม่อยากป่วยด้วยโรค NCDs หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ดูพฤติกรรมของตัวเองนะคะ ให้เข้ากับพฤติกรรมที่ทำให้เรามีสุขภาพดีค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ